ยี่สิบสาม ปอนด์พบกันที่เวทีราชดำเนิน กางเกงน้ำเงินนี่ไผ่แดงเลอศักดิ์ยิมครับน้องชายของนกหวีดและซันโตสอดีตแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับได้จากหนึ่งสยามเสียให้ฉมวกเพชร กางเกงแดงนี่ฉายาไอ้ปากแดงครับเพราะว่าก่อนชกทุกครั้งนี่ต้องทาปากสีแดงนะครับ เรียกว่าเอาเคล็ดตามที่อาจารย์สอนมาในคุณวีรชัยเจริญเมืองครับ ผู้จัดการแล้วก็เทรนเนอร์ของกางเกงสีแดง หนึ่งและสองรวมกันนี่เป็นการพบกันครั้งที่สี่นะครับสามครั้งที่ผ่านมากางเกงน้ำเงินนั้นชนะหนึ่งแพ้สอง เป็นมวยที่ กระดูกได้กันเลยนะครับ กางเกงแดงนั้นชนะมาสองครั้งแล้วนะครับ ขึ้นมานี่ผู้ชมให้คมเกียรติกางเกงแดงครับได้เปรียบ ห้าสี่ เพราะว่าชื่อเสียงในการเก็บตัวฟิตซ้อมนั้นเชื่อถือได้ครับ ในขณะที่กางเกงน้ำเงินนั้นฝีมือนั้นจัดจ้านอาวุธคมทุกอย่างแต่ว่าการซ้อมนั้นไม่ค่อยสม่ำเสมอครับ ขยับนิดหน่อยครับแข้งซ้ายของวางซ้ายสวยครับแม่กองเชียร์ชอบใจครับจากค่ายส.ธนิกุล โอ้ยฮุกขวาแล้วยิงซ้ายตรง เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจนี่มั่นคงมากครับกางเกงแดงนี่ โดนอาวุธหนักหนาสาหัสเท่าไรก็ไม่ตกใจนี่คุณณรงค์ศึกศรีสุธรเทรนเนอร์ของกางเกงน้ำเงิน อย่างเขายกที่สอง วางซ้ายไม่หายแน่นจริงๆครับ เขี่ยไม่โดนครับเขี่ยไม่ถึงนี่ครับโดนจับขาแกเล่นหมัดเคาะไปเรื่อยครับ หมัดเป็นการชกรบกวนไม่ให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธได้ถนัดครับ ตัวเองนั้นยืนขาเดียวครับถ้าไม่มีอาวุธรบกวนคู่ต่อสู้จะเลือกทำเอาได้ตามสบายใจ ยิงขวาทิ้งยับรบกวนไว้ดึงตัวหลบวางซ้ายแข้งซ้ายของคมเกียรตินี่แน่นมากนะครับดูครับอือหือ ไผ่แดงเดินสาดขวาแน่นเหมือนกันอาวุธคู่นี้พอกันเลยครับถีบยันเอาไว้สูงก็เท่ากันครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุเท่ากันอีกครับยี่สิบสาม แต่ว่ามาคนละภาคครับ กางเกงแดงนี่ขอนแก่นกางเกง น้ำเงินนี่มาจากนครศรีธรรมราชจากอำเภอศรีชนครับน้องชายนกหวีดครับวางซ้ายทีหนึ่ง ชิงจังหวะครับ วางขวาของไผ่แดงก็แน่นครับหมดยกที่สอง มวยถนัดคนละข้างนี่พอหันหน้าเข้าหากันนี่ดูครับกลายเป็นข้างเดียวกันครับใครเตะก่อนออกก่อนได้เปรียบครับ ซ้ายกับขวายิงมา โดนซ้ายสะเทือนเลยครับ ดูลูกนี้จะเขี่ยวข้างล่างไม่ถึงครับแล้วดูมายืนขาเดียวครับเสียเปรียบครับต้องออกหมัดรบกวนไม่งั้นคู่ต่อสู้จะเลือกเล่นได้ตามสบาย หมดยกที่สองครับห้าสี่สามสองครับกางเกงแดงเป็นต่อนี่คุณวีรชัยเจริญเมืองครับ ไม่ต้องหนีครับบอบังแล้วก็ขึ้นบังแล้วก็โต้ ห้าสี่สามสองครับสองราคาหมดยกที่สองขึ้นยกที่สามครับ มวยคู่นี้นี่ออกอาวุธรุนแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ เจอกันมาแล้วสองครั้งสามครั้งครับ แดงชนะสองแพ้หนึ่ง ขยับหลอกเล็กน้อยเอาแล้วครับเขี่ยข้างล่างทีหนึ่งไม่ใช่เขี่ยเบาๆครับเขี่ยแรงเหลือเกิน ยกบังเอาแล้วครับเตะสองดอกเข้าดอกหนึ่ง แม่คมเกียรติจะขึ้นซ้าย เป็นมวยดูครับแววตานี่ไม่กลัวคนจริงๆวางขวา ยับมามีอาวุธนำให้คู่ต่อสู้ต้องถอยออกไปก่อน อือหือลูกนี้ เข้าชายโครงพอดิบพอดีครับเตะเสียบเลยนะครับลอดช่องเข้าไปเลย แดงพยายามสาดขวาเหมือนกันดูครับโดนกินฟรีทีหนึ่งเตะหลุด ดันแทงเข่าดันออกไป มวยคู่นี้เหลี่ยมทันกัน เพียงแต่ว่าดูว่าคมเกียรตินั้นใจเย็นกว่า ไผ่แดงบางครั้งมีลูกโมโหครับเข้าบังก็จะเตะ เตะไม่เข้าลูกนี้ ยิงหมัดโอ้โหฮุกซ้ายสวยมากครับไผ่แดง ตบเข้าคางเลยนะครับซ้ายเมื่อสักครู่นี้ดึงหลบอ้าวแล้วครับฮุกซ้ายสวยครับดึงจังหวะสอง ต้องระวังครับ อ้าวแล้วครับยิงขวาตรง มวยมีอาวุธเยอะพอกันเลยครับ ขยับหลอก ถีบยันดึงตัวหลบ ยกนี้ไผ่แดงเริ่มจะดีขึ้นนะครับ ขยับหลอกนิดหนึ่งต้องถอยดึงออกไป คมเกียรติชกแบบฟรีนะครับไม่เกรง วางแข้งไม่เข้า มวยคู่นี้ชกไปต้องคิดไปนะครับลักษณะเป็นมวยฉลาดทั้งคู่ ไม่บุมบามผลีผลามครับ เพราะว่าอาวุธแรงด้วยกันด้วย เตะไม่เข้าฮุกไม่เข้าเตะไม่เข้าอีกแม่ยกบังดีเหลือเกินครับ ขยับหลอกเขี่ยข้างล่างอ้าวแล้วครับลูกที่เข้าครับขวาของไผ่แดง หมดยกที่สามราคาก็เหมือนเดิมครับสามสอง แม่ลูกนี้วางซ้ายเต็มแข้งเลยครับแล้วดึงตัวหลบค้ากำไร แม่มวยคนนี้นี่ดูแล้วดูดีเหลือเกินครับโดนครับยกบังแม่เก็บอาวุธสวยงาม บอกว่าเขามีฮุกซ้ายฮุกขวาเห็นหรือเปล่า เวลาออกอย่าเงยหน้าครับให้ก้มหน้าครับ เวลาถอยออกมานั้นเตะเขาแล้วถอยออกมานั้นอย่าเงยหน้าเงยหน้าเขามีฮุกซ้ายฮุกขวาให้ก้มหน้าครับก้มหน้าซ่อนคางไว้ที่หน้าอก ยกที่สี่ครับกางเกงแดงได้เปรียบสามสอง ยกนี้เป็นยกสำคัญแล้วครับ วางซ้ายทีหนึ่งไม่แรงไผ่แดงเดินครับธรรมดาไผ่แดงนี่เป็นนักชกที่ชกเกมรับได้ดีนะครับ วันนี้ประหลาดครับไผ่แดงเป็นฝ่ายเดินแล้วก็ให้คมเกียรติเป็นฝ่ายถอย ดึงหลบวางซ้ายเคลียร์ข้างล่างแม่พิงเชือกซะอีกนะแทงเข้าวางไม่เข้าครับ ไผ่แดงเดิน ไผ่แดงดูลักษณะมันวันนี้มาดีกว่า ออกรายการยอดมวยเอกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนนี้ดูเดินดีกว่า เพียงแต่ว่าแหมวันนี้เจอคู่ต่อสู้ที่เปรี้ยจริงๆยกบาง คมเกียรติเล่นข้างเชือกเก่งซะด้วยครับ แหมอายุเพิ่งยี่สิบสามแต่ว่าเล่นข้างเชือกเก่งซะแล้วครับธรรมดานี่มวยเล่นข้างเชือกเก่งๆต้องเป็นมวยแก่นะครับ ยังหนุ่มยังแน่น ซ้อมข้างเชือกซะแล้ววางซ้ายไม่เข้า ไผ่แดงแม่ดูท่าทางก็เกรงเหมือนกันครับ คล้ายว่าตัวเองเป็นรองก็อยากจะออกอะไรให้มันเน้นๆหนักๆไปเลย แต่มวยบางครั้งนี่จะไปเน้นหนักๆตั้งแต่ลูกไกลๆอย่างนี้ครับเสียแรงเปล่าครับคู่ต่อสู้บังได้หมดโอ้โหลูกนี้เตะเต็มๆชายโครง ดูครับเตะหลุดอีกแล้วครับมวยนี่โมโหโกรธไม่ได้ครับกะจะเน้นเอาถึงน็อกถึงตายนี่บางทีมันเชื่องช้าอุดอาดแล้วก็หลงเหลี่ยมหลงทางคู่ต่อสู้ได้ง่ายครับแม่ยกนี้ครับ ที่ไผ่แดงกะเตะเน้นแล้วก็ทำให้ ชกได้ไม่ดีครับเตะไม่เข้าอีกครับคมเกียรติฟรีกว่าครับเอาละครับไผ่แดงเตะขวาทีมสวย ขยับขยับดูครับแกเล่นตั้งกำแพงหน้าเตะลำบากครับ แม่ไอ้ลูกโอ้ยลูกนี้กินเปล่าเอวแทบหัก ดึงตัวหลบอีกครับ แม่ โอ้โหลูกนี้เหนือชั้นเลยครับ โอ้โหทีแบบถอนรากถอนโคน ยกบังอีกครับดูครับไผ่แดงนี่บางทีคู่ต่อสู้ยกบังแกก็พยายามจะฝืนเตะครับพอเตะแล้วเสียแรงเปล่าแล้วตัวเองก็โมโหด้วยครับที่เตะไม่เข้าดูครับอืมอืดอาดเชื่องช้าไปเลยยกนี้ ยกนี้แพ้เยอะเลยครับโอ้โหดูครับ อืมดูครับโอ้โหทำเหนือชั้นเลยครับมีกระแทกแยบที่หน้าอีก ถีบยันเอาไว้ถีบยันอีก โอ้ยกนี้แพ้เยอะ มวยนี่บางทีโมโหไม่ได้โกรธไม่ได้เตะไม่เข้าก็ต้องใจเย็นคอยเวลาครับ ไม่ใช่พยายามจะเตะอัดเตะยัดเข้าไปเขาบังได้ตลอด อ้าววันนี้ชกเนียบมากเลยครับคมเกียรติ ถีบยันดูครับโดนก็ไม่ตกใจแล้วไม่ตื่นเต้น ดูครับดูตัวเองเสียศูนย์เสียหลักครับแต่ว่าพิงข้างเชือกแล้วก็ไม่ตื่นเต้นดูครับ ไม่แสดงอาการโมโหอาการโกรธหรือว่าตกใจวางซ้ายทีหนึ่ง ยกบังยกบังแล้วถีบอีกด้วย ยกบัง ปลายเท้าก็ไม่เท่าไหร่ ใกล้จะหมดยกครับถีบยันอีกทีหนึ่งถีบยันอีกทีหนึ่ง หมุนออกมาแม่เตะไม่ถึงหมดยกไปเลยครับ ยี่สิบห้าหนึ่งครับ มวยจังหวะฝีมือนี่พอยกสี่หลุดไปแล้วแพ้แล้วนี่อือหือลูกนี้โดนเตะ ฟรีคิกครับไม่ใช่ในสนามบอลครับโอ้โหลูกนี้ติถีบอือหือหงายเก๋งไปเลยครับ เหนือเลยครับลูกนี้ ให้ระวังหมัดครับแม่คุณ วีรชัยเจริญเมืองบอกว่าให้เตะบ้างถีบบ้างอย่าบังอย่ารับอย่างเดียวครับ แล้วก็ให้ระวังหมัดด้วยเพราะว่าเราเป็นต่อเขาเยอะอย่างนี้เหลือยกเดียวในคู่สู้เดินต่อยแน่ ยกสุดท้าย เทรนเนอร์นี่ต้องอ่านเกมให้ละเอียดครับดูว่าดูว่าไผ่แดงจะเดินต่อยไหมครับดูนะครับมวยถ้าเป็นรองแบบนี้ต้องเดินต่อยครับสูตรครับสูตรสำเร็จ muay thai ครับดูครับเดินต่อยแล้วคุณวีรชัยจึงบอกว่าให้ระวังหมัดได้เลยเขาต้องเดินต่อยเราแน่แล้วก็อย่ายืนรับอย่างเดียวครับให้ถีบให้เตะบ้างเขาจะได้กลัว ไม่ถีบไม่เตะเนี่ยเขาไม่กลัวเขาจะเดินต่อยเราสบายวางแข้งแยบมาเหนือเลยครับ มวยบางครั้งนี่ ยกสุดท้ายไปสวมหมวกกันน็อกปล่อยเขาต่อยอย่างเดียวไม่ได้ครับเขาไม่เจ็บเขาก็ไม่กลัวเรา ต้องถีบต้องยันต้องเตะเรียกว่าทำให้เขากลัวแล้วเขาจะได้ถอดใจไปเองเขี่ยข้างล่างแม่ ไฟนี้เป็นไฟที่สวยงามมากของคมเกียรติจริงๆครับ ชกได้เข้าตาเหลือเกิน เอาแล้วครับยิงหมัด หมุนออกมา วางแข้ง ต้องทำให้เขาเจ็บบ้างถ้าเขาไม่เจ็บเขาไม่หยุดครับ ดูเวลาครับคุณวีรชัยตีกลองเชิดแล้ว อัปเปอร์คัตต่อยลำตัวอือหือ โดนโอ้ยลูกนี้โดน <laughs> ยืนห้าครับทนได้ครับยกห้าแล้วหมัดคุณไม่หนักแล้วผมไม่กลัว วางแข้ง แม่ไผ่แดงนี่ไม่เพลาเลยนะครับ สู้กันถึงชีวิตจริงๆอือหือยิงหมัด จะอัปเปอร์คัตไหมมองครับเหนื่อยเหมือนกันหมดยกสุดท้าย ไผ่แดงแพ้ไปครั้งครับแพ้เยอะคือแพ้ยกสี่ครับ ดูท่าทางว่าจะเข้าไปเน้นหนักๆครับก็เลยช้าอึดอัดเขาบังก็ยังเตะเสียแรงเปล่า คมเกียรติครับสี่ไฟชนะสามแพ้หนึ่ง